ผมเพื่อนเจ้าเก่าเราจะมาเล่นกันใน TF2 หรือเพื่อนกัน Special Force เมียวเมียว Free to Kill อันนั้นมันเว็บในตำนาน โอ้
ผมจะตามคุณไปทุกที่
นั้น ปล่อยวางกันมาก ปล่อยวางกันบ้างก็ได้ ผมไม่ได้กดนะ ไอ้กดสปายอะตัวปลอม
โอ้โหเจอทุกรอบเลยเว้ย
เข็นรถกันบ้างก็ได้ โอ้วันนี้น้าแมวกูจะมาเกรียนกันอีกตามเคย แต่จะเกรียนแบบไหนเกรียนในรูปแบบใดรับชมมันได้เลยนะครับ ครับ ครับ ออกเสียงตามไอ้ฝัน เริ่มแล้วนะครับผม ตอนนี้ฝั่งนู้นเริ่มมาแล้วนะครับ พวก
ครับเหรอครับเหรอครับ
จุดจุดจุดคุณจะสื่อถึงอะไรครับ
คนที่พูดอยู่ทีมอะไรครับ
ผมอยู่ทีมน้ำเงินครับ
เหรอ โอนสีแดงเหรอ
ผมอยู่สีฟ้าครับ ผมอยู่สีฟ้าครับ
โอ้ไม่ต้องโม้ผมก็รู้ทัน
แล้วคุณจะถามทำไมครับ
ตามหาพี่เหรอครับ
ทำไมวะ
พอพอพอเลิกเลิก
หาพ่อไว้ดีกว่า
เดี๋ยวมันจะสนุกกันเกินไป
ไอ้ยา
เดี๋ยวจิตวิญญาณมันเล่าร้อน
เป็นไทเตอร์อะไรยัน
โอ้ เป็น spy เหรอ
ใช่ใช่
ฮะเป็น spy เหรอพวกพี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ spy เนี่ยเดี๋ยวผมบอกทีมน้ำเงินหมดแหละว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
สปอย
<laughs>
สปอยไททันไปเลย
กัดนิ้วแล้วแปลงร่างเฮือ
เอาออกแล้วครับ
คงจะช็อก กัดนิ้วแล้วแปลงร่าง
ตายง่าย
สปายคนไทยเดิม
คนลาว
เอ๊ะมาที่โลครับทำอะไรบ้างครับเนี่ย
เขาเป็นไก่
ไอเมาส์ของ
อะไรวะตวงกันอยู่แล้วตวงกันอยู่ตั้งนั้น ตวงกันอยู่นั่นแหละ
เออดี อย่างนี้ก็ดี
ไม่เอามันไม่ชาวร็อกมันไม่ชาวร็อก
มันไม่ร็อก
ต้องทำไงครับ
กิน KFC
ล็อกแต่เขือ
เมียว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 
ร้องอย่างเงี้ย
ทำไมจะซื้อบูเตอร์รีเจนมาไม่เห็นจะได้หมวกมันเลยวะ
เมียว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  มันเกิดการประสานเสียงกันขึ้นแล้ว
เกิดการประสานเสียง
เหมือนเคโลเคโล
อันไทเดฟ
เคโลพร้อมกันมาเคโล
หัว
เอาบอเรากิโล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  หลุดกันไปหมดแล้วสินะทุกคน
มัน
คนที่งง
ลดละมัน
ไม่สนผมด้านหนึ่ง
ช่วยเดอะล็อกหน่อยเซ่
ผมไม่รู้ผมไก่
แมวแมวตาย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 แมวกาก
ไม่ตายหรอก ระดับนี้แล้วอย่างน้อยต้องคิวได้สักคน
ไม่ว่าจะเป็นอีกครั้งไอ้ที่โลก็ได้สบายอย่างไรค่า
เขาฝึกอยู่เขาฝึกอยู่ สปายเหยื่ออยู่ไหน
สาวล็อก กินไก่
แมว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 
โอ้คิติคอล
ตายเลยโอโน ชาวล็อกแม่งหน้าด้านมากไม่ยอมตาย แล้ววันนี้ก็จะมาเจอ ที่สองโหดจังเลยครับที่สองโหดจังเลย
โหด แค่ชื่อก็โหดแล้ว อย่าลุมได้
ดันรถด้วยดันรถไป
ไก่ตามมาไก่ตามมา
ใครไม่ยอมตามมา
อยากกินเค้กจังเลย
เอาสักชิ้นไหมน้อง
จริงสิครับ
ดันรถหน่อยดันรถหน่อย
โอ้
งงไปหมดเลย
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม
ได้
ผมถามแมวครับ
กระสุนพัง
ตอบแทนแมว
ยายนาอะไรกะ
ออกไปละ
ยานาอะไรกะ กดโนกดโนกดโน
เอ็มพีเอสโหมดเว้ย เห็นเขาบอกว่าเก่งนะเก่งหนา
ยานาอะไรกะยานาอะไรกะ
ที่แท้ก็เป็นแค่นี้
เขายังไม่ฟูลทีมไงยังไม่ฟูลทีม
ไก่ครับ ทีมฮะ
ตายลาก่อนพี่น้องสหชีพเพื่อชาติ เอาตกได้ไงวะ
บายบาย นิปปี้จะไปแล้วมา
เยี่ยม
พูดอยู่คนเดียวนั้น
แบ่งมา
ที่สองโหดจังเลยเฮ้ยไม่ใช่เลยที่สามเนี่ย ก็จบไปแล้วอีกเกมหนึ่งสำหรับวันนี้แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอก แหลกแหลกแหลกจังเลยเลิกถ่ายดีกว่าไหม เฮ้ยใครเอา โดมาลงวะเนี่ย
นะครับรูปโดหน่อยครับรูปโด
ใน ฐาน
ไปเล่นแล้วอ่านมันนั่นแหละ เออ
พยายามอ่านดิ อ่านทั้งวัน
อย่าบังครับอย่าบังครับใจเย็นครับได้อ่านกันทุกคน รถดูรถหน่อย
ไม่เล่นมาแล้วอ่านเนี่ย
แพ้ละตาเนี้ย
น่าถ่ายรูปไปลงเฟซ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเราได้อ่านกันทุกคนเอาหาย โอ้ no
ตายกันหมดแล้วครับ ได้อ่าน
บ้ากันไปแล้ว ทีมจะแพ้เพราะรูปเดียวอ่ะนี่
ความพยายามเยอะ ความพยายามเยอะ อะไรแล้ววะ
ทำอะไรกันวะ
คุณไม่เข้าใจหรอก
อันโดครับอัน
อะเอาเหรอ
มันตก
อะไรวะ
สงสัยต้อง
ย้ายไปฝั่งแดง
สงสัยต้องกัดนิ้วแปลงร่างแล้วเนี่ย พ่ออาบน้ำอยู่ มันก็เดินมั่วไปทั่วแหละ <laughs> จะแพ้แล้วโอ้โน
เย้
ยิปเป้มาเลย
โดนกินแล้วไม่แพ้
อ่านก่อน
มันยังเรียก
กำดูดิเขาย้ายข้างกันหมดเลยอ่ะ
ไอ้กันนี่อารัมปา
โอ้โน
ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้
อย่าบังครับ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 
อาบัง
เป็นอาบัง
ออกไปให้หมดออกไปให้หมดโอ้วิ่ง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 
โหวตหน่อย
เฮ้ยผมโดนด่าลงโคตรโลบา
ใครใช้เลือกด่านนี้
ไหนไหนรูปโอ้
หมายถึงด่านที่เขาเลือกนะครับ
โอ้โน
ด่านนั้นน่ะมันเป็นด่านที่เซิร์ฟเวอร์นี้เล่นเยอะมากที่สุด
ด่าน
แม่งก็โวย
โอ้อยากเล่น
วังหรือเปล่า
อยู่แต่ด่านนั้นน่ะ
ด่านวังหรือเปล่า
แม่งก็เล่นอยู่ด่าน
ชีวิตได้แค่นั้นแหละ มันยุติธรรมดีไง
นะครับ
มีสปาอยู่ข้างหลังคุณ
ไหนอะ
เชื่ออีกเว้ย มันต้องมีสักตัวแหละ ใครเล่น มันมีวิธีตรวจจับ spy ง่ายๆอยู่ข้อหนึ่ง เจอใครเผาแม่งให้หมด เดี๋ยวก็รู้แหละ spy ไม่ spy
ไม่
ใช่แล้ว ใช่แล้วถ้าเป็นใครเลยก็จบเรื่อง
สปายนี่ สปายนี่น้ำแข็งอ่ะเผาสัก
แต่ spy มันจะเดินทะลุไม่ได้
เดี๋ยวเอาเรื่องอื่นให้
โอ้โหเผาเนี่ยสะท้อนใหญ่เลยนะครับ เผาสะเผาสะเผา
เดลินเจอร์ นะเออ
spy ก็ เดินทะลุไม่ได้เหมือนกัน นะ
สปายหนักกลับไปนู่น
โอ้ยมันเก่งกันจังเลย
วิ่งเลย เอวิ่งดิเอวิ่ง
บอกแล้วใครอะไปเอา ใครไปเอา มาแปะในฐานนะเจอไปซะ โอ้สุขความว่างๆไกลโพส
เอ วิ่งดิ
ใครจะแปะโดจินในฐานวะโดนเลย
เอวิ่งดิเอวิ่ง
ผ่านลอยเลย
มีคนรอดอยู่แค่คนเดียวคือสเกลตัว
มันก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่าไม่อยากเล่นแบบนี้ขอบคุณ